กหมายถึงพี่ตึงใส่ก็นิดนึงแต่ก็ดูคอนทัวีแววบอกว่าจะใจอ่อนขึ้นแล้วค่ะพี่บิ๊มแต่คือตอนนี้เหมือนตึงกันอยู่หลายคนก็ชอบเปิดอนกัตึงกันนิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็นิดนึงค่ะเพราะว่าปกติเหมือนว่ค่อยนิ่งแต่เดี๋ยวพอแบบจะมีช่วงที่แบบคลความตึงก็จะมีหวานใส่เราด้วยคะ ก็จริงๆทางกองเราก็มีแอบสปอยมาให้แฟนๆเห็นเรื่อยๆค่ะแบบว่าตรงสตอรี่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่วายเดียวอาจจะแบบมีกล้องมีแซ็บอะไรอย่างงี้ต้องรอดูใช่ก็คือรวมหลายคู่เลยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆของเราหรือว่าคู่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าคู่เราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะแน่นอนที่ไปถึงความแซ็บนี่คือแบบแซ็บสุดอะไรอย่างเงี้ยโออะไรอย่างเงี้ยก็อาะนั่งตรงนี้อ่ามีรู้ตัวรับตีไหมอะไรอย่างเงี้ย จะอยู่ในช่วงตอนนี้นะไม่ถึงว่าห้ามบอกใ,นนอใช่ค่ะก็อยากให้เป็นแฟนลุ้นดีกว่าค่ะแต่ว่า<ช>แน่นอนว่าดูแล้วก็ต้องยิ้มไปตามๆกันแล้วก็มีความสุขแน่นอนค่ะสนุกสุกฉาค่ะตอนนี้หลายคนรพ้ดถติคู่เรามากเลยยังไงบ้างคะ ดีใจมากๆค่ะที่แฟนๆให้การตอบรับที่ดีมาตั้งแต่วันแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอบคุณมากๆก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกๆคนแล้วก็ทุกครั้งที่ได้เจอ,อมีความสุขมากๆค่ะ,ะแล้วก็ตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกของแก้วเลยนะคะแล้วก็มีเพียรดาด้วยก็คือกระแสะตอบรับดีมากแบบทั่วโลกเลยค่ะเป็นแฟนต่างประเทศแล้วเราก็มีโอกาสได้เป็นแฟนมิตรด้วยก็ได้แบบเจอเป็นแฟนอยู่กับใกล้ๆเลยก็ดีใจมากแล้วเราก็ ได้รับโอกาสเป็นเรื่องมีชัยอะไรบ้างจริงๆก็ไม่เจอแฟนที่เจอแฟนได้เจอวันไี้เจออีกประเทศเลยเราเจอไทยเปรี้ฟิลิปปินส์เวียดนามมาเก๊าเราก็กำลังจะไปเซี่ยงไฮ้ค่ะแล้วก็เร็วนี้จะมีไปอีกหลายที่อยู่ค่ะใช่ก็จริงๆจริงๆส่วนใหญ่เวลาที่เราเจอเพื่อนินเตอร์แฟนเราจะแบบเรียนภาษาในประเทศนั้นคุย จะเตรียมโชว์ที่เป็นสเปเชียลของแต่ละประเทศไปให้แต่ละทีใช่ค่ะแบบว่าที่มันดูแบบยูนิคของเขาใช่มีทั้งเต้นมีทั้งชุดลังคัสอะไรอย่างเงี้ยภาษานี่เราก็พยายามเรียนทุกภาษาเลยค่ะยูนีเราก็จะพูดขึ้นมาเลยใช่ค่ะตะบูไฮ่อเตอร์พงโยอะไรเงี้ยป๊อปจิปป๊อปจิปใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินไปแฟร์ซายค่ะที่เซี่ยงไฮ้ค่ะแล้วไงเตรียมอะไรบ้างแับเตม เจอทุกคนค่ะเราเตรียมแบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมใอ่าเราก็พร้อมที่จะอาจจะแต่งตัวเออแล้วเราก็เตรียมท้องไปสหรับใช่ค่ะมีความสุขใจกันแบบมีเดียรพุ่งซึมมีอย่างของอย่งเช่นยาดูแบบไปให้ไปขันีางนีแล้วก็เราก็มีของไปฝากเรื่อยๆค่ะแฟนๆก็ต้องรอติดตามดูว่าครั้งนี้จะเป็นอะไรจริงๆเวลาเราเจอเจตเกีย่างจีกแฟนเรา เขาีนจริงๆไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์แฟนหรือว่าแฟนไทยนะคะคูณหนคือดีใจมากๆที่ทุกคนคอยให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์พวกเราแล้วก็คือ เหมือนแบบฮิวใจพวกเราเมื่อมาค่ะแบบใจฟูทุกครั้งที่ได้เจอได้ย<อ><ด>ินตื่นเต้น<ต>ด้วยค่ะเพราะพวกเราก็เป็นแบบศิลปินหน้าใหม่ศิลปินตัวเล็กๆได้รับแบบพลังที่เป็นแฟนส่งมาเราก็รู้สึกว่าแบบเรามีแรงบันดาลใจแล้วก<ช>็ได้รับพลังใจทุกคนนอกจากตางไปที่เชียงใหม่หรือที่ไหนบมีไปฮ่องกงค่ะแต่นัดที่เหลือไม่ได้ค่ะที่เหลือไม่แน่ใจว่าพูดได้ไหมแต่ว่ารอ,อ เรจะไปทุกที่เลยค่ะที่มีทุกคนนะคะแล้วจะหาแล้วจะหาเจ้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 านอกจากงานที่สั่งไปแล้วเรื่องนี้เราขอวันที่ใช่ค่ะวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะมีคอนเสิร์ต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 คู่ครั้งแรกของเราเป็นสำเนียงแบบใหม่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใช่ค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะการตอบรับจากแฟนๆทุกคนเลยนะคะ นนนื่่่่อชใคะจะเพิ่มเล่าให้กับ MC ที่เขาแบบกดแบบไม่ทัดไปอุ้ยหนูอันนี้หนูเราพิซซ่าค่ะใช่ค่ะจริงจริงเลยอยากเพิ่มรอบไปดีกว่าอุ้ยเราอยากที่จะเดออยากที่จะเจออยากที่จะแบบว่าเหมือนสร้างความทรงจำไปด้วยกันสำหรัเพิ่มแซ่สามหลอ่งสิบห้ารอบได้นะคะก็คือทุกวันเพิ่มแซ่บสามหลั่งสิบห้ารอบได้ไหมคะอยากได เราจะมีร้องเพลงให้กันให้แบบว่าให้แบบบอกเลยว่าครบมีแน่นอนค่ะแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยคุณเพลงใหม่คุณหวาเพลงใหม่นนใช่ค่ะเพลงใหม่ใน,นคอนเสิร์ตที่แรกที่เดียวเท่านั้นคือเราให้กันหให้ทุกคนใช่แล้วมีเพลงที่แบบเราให้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทุกเพลงก็สื่อความใหม่ให้กันและกันด้วยแล้วก็ให้ทุกคนด้วยค่ะ ถามหนูทรัก่อนทักก่อนใช่ดี๋หนูรุดรอรอเจอวันที่27สแล้กันนะคะได้ค่ะ เส้นยืสายวักเสียงร้องก็ได้รอนะคะมีใาเป็นเซอรสเอรอร์ไรเก็บางทีเราอาจจะมีแฟนๆึ้นมาลองเพลงให้เราจับเพลงหนึงก็แฟนๆรอเจอเซอร์ไพรส์ตัวเองไดนะคะรเล่นดีที่จะบัตรขึ้นมาเรงเป็นเซอร์ไหรอเล่นมีได้ไมคะได้เลยเรได้อเราไม่ได้ หลังจากซีรีส์เรื่องแรกจบก็คือเราปทัว์สีผ้าก่อนก็ไม่แน่ค่ะถ้าพี่ๆเขาได้ยินก็อาจจะมีหรือเปล่าอ่แต่ก็หรอแกล้งพูดดังๆเนาะแอ็กอี้ว่าเป็นตัเติมมาเป็นๆดิษฐาอุ้ยบอกอะไรบ้างบอกไนมีแต่ไม่บอกชื่ไหมตอนเหนือเดี๋ยวออเก ว่าเชื่อว่ามีพี่พี่ครอบครัว Star Hunter ไปแน่นให้กับเราแน่นนอนค่ะจะได้เห็นรถ้นรถเติมไหมคะอ้ย้ยก็ต้องมีไม่นจอยู่จมีแน่นอนค่ะใช่ค่ะเตนเพว่าเสิรี้เราก็ซ้อมกันตาอดกาลใช่ค่ะเมื่อวานก็ิืงไปซ้อมมาวันนี้ก็คือเี้นว่าเพาหาต้องากันมากถ้าแบบซ้อมคือซอม อค่ะคือเราแบบว่ามีคติว่าแบบเราต้องทําให้แบบเป็นที่อะไรเงี้ยเราแบบใช่แบบทำด้วยใจด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบว่าซ้อมแบบไม่อั้นเลยค่ะมีเวลาคือซ้อมใช่เตรียมตัวไปกี่เปอร์เ็นแล้วคะอยากว่าเกินอีกจริงๆแบบปั่นไปมากอะไรเงี้ยโอ้โหนูอยากเตรียมให้เกินร้อยอยากได้สักประมาณห้าพันเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะโอ้แล้วตอนตอนนี้คือห้าพันเปอร์เซ็นต์แล้วยังยังยัง ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้น,นะคะแล้ะะวก็ดูย้อนหลังได้ทางไอชีอีนะคะหรือว่าดูเว็บ iq.com ตอน5้าทุ่มตรงนะคะแล้วก็ฝากคอนเสิร์ของพวกเราสองคนคราลากับลูกแกว้วคอนเสิร์ชื่อ one world one sky นะคะวันที่ยีนี้นะคะแล้วก็พวกเราก็มีกิจกรรมมากมายเลยก็อยากให้แฟนทุกคนมาติดตามแล้วก็สนุกไปได้วยกันนะคะ ทนตคอนเสิร์ตของเราเป็นธีมแบบว่าหน้าฝนค่ะแต่ว่าไม่ว่าแฟนเสิใส่อะไรมาก็จะน่ารักไปหมดช่ค่ะใส่สำหรับลูกแก้วนะคะใส่อะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่าตัวของคอนแฟนเลยเป็นตัวตนที่เรารู้สึกสบาย,บายเราก็รอดูค่ะ